6 เรื่องสำคัญที่แม่ผ่าคลอดต้องรู้ค่ะ ข้อ 1 เตรียมตัวยังไงนะคะ แน่นอนคุณแม่ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมงค่ะสำคัญไม่เครียด อย่าลืมเตรียมสัมภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคุณแม่และลูกค่ะ 2 ดูแลแผลยังไงนะคะ ป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อ ปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์ค่ะ และไม่ยกของหนักอย่างน้อย 2 เดือนนะคะ 3 ค่ะ อาหารการกิน คุณแม่ต้องรับประทานอาหารที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคุณภาพนะคะ จากเนื้อปลาหรือว่านมนะคะ หลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และของหมักดองของดิบนะคะ 4 มีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ หลัง 2 เดือนค่ะคุณแม่ และข้อ 5 นะคะ จะผ่าคลอดได้กี่ครั้ง คุณหมอโดยทั่วไปจึงมักจะแนะนำว่าไม่ควรจะผ่าคลอดเกิน 3-4 ท้องค่ะ และสุดท้ายการพัฒนาเรื่องของสมองลูก เราสามารถร่วมดูแลพัฒนาการสมองของลูกได้ เพราะมีสารอาหารที่ดีที่สุดอยู่ข้างตัวคุณแม่ นั่นก็คือนมแม่ค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีสารอาหารสำคัญมากมายกว่า 200 ชนิดและ ยังมีสฟิงโกไมอิลินค่ะ ที่ช่วยสร้างไมอิลิน ซึ่งมีบทบาทในการทำให้เซลล์ประสาทสมอง มีการส่งสัญญาณต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็ว มีผลในแง่ของการกระตุ้นพัฒนาการทั้งการเรียนรู้ความจำและการคิดวิเคราะห์ของลูก และในนมแม่นะคะ ยังมีจุลินทรีย์สุขภาพ B. lactis ค่ะ ที่ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของลูก และทำให้ระบบทางเดินอาหารของลูกทำงานได้ดีด้วยค่ะ
พร้อมเสริมภูมิคุ้มกัน S-Mom Club